วันนี้ก็อยู่กับช่องช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับวันนี้ผมก็จะพามาดูเทน่าเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ ก็คันนี้ผมก็จะเอามา ปั้นวิบากนะครับ ผมปั้นวิบากทำเป็นทรง CRF นะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับที่อยากจะได้วิบากนะครับ ก็สั่งปั้นได้นะครับ ส่วนคันนี้ผมจะทำเป็นทรง CRF นะครับ ผมก็บิ้วใหม่ทั้งคันนะครับ ผมก็คันนี้จะเป็นรถเดิมๆนะครับ ไม่มีเล่มนะครับ ผมคันนี้ครับแต่รถถูกกฎหมายนะครับรถถูกกฎหมายไม่ได้รถไม่ได้ลักไม่ได้ขโมยมาแค่รถเล่มหายนะครับ หาไม่เจอก็ ราคานะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งไปเลยว่าราคาทั้งคันรวมรถรวมการปั้นเบ็ดเสร็จนะครับ อยู่ที่ 45,000 นะครับ 45,000 บาทนะครับ ผมไม่รวมส่งนะครับ ผม บางคนก็ถามว่าเฮ้ยทำไมแพงจังทำไมถึง45,000ร้านอื่นไม่เห็น ไม่เท่าราคานี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูนะครับว่า 45,000ได้อะไรบ้างนะครับ ผมก็หนึ่งเลยก็คือ ราคารวมตัวรถแล้วนะครับ ส่วนอะไหล่นะครับว่าได้ตัวไหนบ้าง เดี๋ยวผมจะพามาดูอันนี้ก็จะทำเป็นทรงเหมือนคันนี้เลยนะครับ ผมแต่แค่ จะเป็นตัวรถจะเป็นเทน่าแต่คันนี้จะเป็นโซนิกก็ทรงคล้ายๆกันนะครับผม ก็ที่มีผมจะเปลี่ยนก็คือล้อหน้านะครับ ส่วนล้อหน้าเลยผมจะใส่เป็นล้อหน้าขอบ 19 วงล้อเอสตองนะครับ ล้อหน้า 19 วงล้อเอสตอง นะครับ แล้วก็ล้อหลังนะครับ ก็จะเป็น ขอบ 17 นะครับ หน้า 19 หลัง 17 วงล้อเอสตองเหมือนกันนะครับ ก็ขนาดยางก็จะอยู่ที่ 90/100 นะครับ ส่วนหน้ากว้างของล้อนะครับ นี่ครับ ชัดไหมเนาะหน้ากว้างของล้อนะครับก็อยู่ 1.85 นะครับล้อหลังนะครับ ล้อหน้าก็จะกว้างอยู่ 1.6 นะครับ จะเป็นวงล้อเอตองนะครับ ผมส่วนโช้คหน้านะครับ ที่ผมจะใส่ให้ก็จะเป็นโช้คหัวกลับแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นโช้ค M โช้ค MX นะครับ แล้วก็จะมีพวกแฮนด์ ชุดสีเปลือกนะครับ ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ผม เดี๋ยวผมจะพามาดูอะไหล่ว่ามีตัวไหนมั่งที่ผมจะเปลี่ยนให้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ หน้าเครื่องเดิมๆนะครับ นี่นะครับก็ นี่นะครับอะไหล่ที่ผมจะเปลี่ยนให้ อันนี้ก็คือจะเป็นรถที่จะส่งให้ที่จะปั้นให้ลูกค้าฝั่งสปป.ลาวนะครับ ส่วนนี้อะไหล่ก็ มาถึงเป็นบางส่วนนะครับ ก็จะมีเหลือขาดแค่ตอนนี้ผมกำลังทำสีอยู่นะครับผมรอสี ก็บางคนก็ถามว่าเฮ้ยทำไมแพงจัง 45,000 ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะมาดูอะไหล่ที่ผมจะเปลี่ยนที่ผมจะใส่เข้าไปให้นะครับ ก็จะมี อันนี้ชุดโช้คหน้านะครับ ชุดโช้คหน้าจะเป็นโช้คหัวกลับนะครับ โช้คหัวกลับก็ความโตของกระบอกนะครับ ความโตของกระบอกตัวนี้นะครับ จะอยู่ที่ 51 มิลนะครับ 51 มิลแล้วก็ แกนนะครับ แกนจะกว้างอยู่แกนจะโตอยู่ที่ 41 มิลนะครับ กระบอก 51 แกน 41 มิลค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ ส่วนความสูงนะครับ ความสูงก็สูงอยู่ที่ 90 เซนติเมตรนะครับโช้คตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่ก็จะมีปั๊มล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นดิสซ้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นดิสซ้าย อันนี้ก็จะเป็นการ์ดโช้คนะครับ การ์ดโช้คจะเป็นดิสซ้ายก็จะมีปั๊มบน ปั๊มล่างก็จะเปลี่ยนใหม่ให้หมดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแผงคอ ก็จะมีตุ๊กตาแฮนด์ติดมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ แฮนด์ผมก็จะเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ก็แฮนด์ตัวนี้ก็จะ ความโตของแฮนด์ก็อยู่ที่ 28 มิลนะครับ จะเป็นแฮนด์อ้วนนะครับ แล้วก็จะมีชุดสี crf ทั้งชุดนะครับ รวมถังรวมเบาะทั้งชุดเลยนะครับผม ก็จะเปลี่ยนใหม่ครับ เปลี่ยนใหม่แล้วก็พวกสติกเกอร์นะครับ ก็ สั่งได้นะครับ เอาเป็นแบบไหนตามใจลูกค้าเลยครับผม ว่าจะเอาสติกเกอร์เป็นแบบไหนนะครับผมชื่อรายละเอียดได้นะครับผมแล้วก็จะมีวงล้อก็จะเป็นเนี่ยครับยี่ห้อวงล้อเอสตองนะครับ ก็หน้า 19 หลัง 17 นะครับ หน้า 19 หลัง 17 ก็จะมียางตัวนี้ก็จะเป็นยางดูโรนะครับเนาะยางดูโร ยางดูโรยางหลังจะเป็น 90/100 จะเป็นของคาเมลนะครับผมสีลงสีลวดอะไรผมคือผมรวมไปให้หมดเลย แล้วก็ ทำสีนะครับ เก็บสีใหม่ทั้งคันนะครับผม ส่วนเครื่องก็ผมก็จะฟิตให้ใหม่นะครับผมฟิตเครื่องใหม่แล้วก็จะมีท่อ จะเป็นท่อก็จะเป็นท่อวิบากจะเป็นท่อสูตรวิบากก็เป็นท่อม้วนนะครับท่านใดเคยเข้าไปดูคลิปผมก็จะเคยเห็นแล้วว่า ท่อจะเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับกระบอกโช้คนี้เป็นตัวนี้ครับลอง สอบถามเข้ามาดูได้นะครับ ก็บางทีนี่ก็ติดต่อเฟซช่างบุ๊กเฟซบุ๊กช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับผมนะครับ ติดต่อมาได้นี่ก็จะเป็นชุดโช้คหัวกลับ ค่อนข้างที่ใหญ่ๆครับตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้ดีเลยครับผม ก็ ถ้าท่านใดเอาไปโดดหรือว่าเอาไปเน้นขี่เข้าป่าก็ถ้าขี่เข้าป่าก็ใช้ได้เลยครับ แต่ถ้าไปเน้นโดดสูงๆก็ต้องเซ็ตน้ำมันใหม่นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับท่านใดสนใจก็คอมเมนต์มาได้นะครับผมก็อะไรคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ล้อหน้าล้อหลังจะเป็นวงล้อเอสตองหน้า 19 หลัง 17 นะครับผมชุดโช้คหน้าก็จะเป็นโช้คหัวกลับนะครับ ความสูงก็ 90 เซนติเมตรความโตของแกนก็อยู่ที่ 41 มิลนะครับกระบอกโตอยู่ 51 มิลครับค่อนข้างที่ใหญ่แล้วก็จะมีชุดโช้ค ชุดสีนะครับ ชุดเปลือกของ crf ยกชุดเลยนะครับผมเนี่ยจะมายกชุดนี้เลยครับมีทั้งเบาะมีถังมาครบชุดนะครับ ราคาก็จบอยู่ที่ 45,000 นะครับ ที่ผมจะทำอยู่อันนี้ก็จะเป็นอะไรเก่านะครับ วันนี้ฝนก็ตกนะครับแต่เช้าเลย นะครับ ก็จะเป็นเทน่าคันนี้นะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับผม Facebook ช่างเบิร์ดบุรีรัมย์นะครับ ก็ทรงก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ หน้า 19หลัง17นะครับ ก็ถ้าไงก็ฝาก ติดตามช่องช่างเบิร์ดบุรีรัมย์ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ